เงียบสะเลย ครับ โอ้แนวไม่เห็น <laughs> กลุ่มซองคือไปอ่านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องครับ TOMITSU ครับอ่าตัวนี้ ตัวนี้นะครับอ่ารุ่นนี้ครับตัวนี้เป็นสเตอร์เฟืองครับตัวนี้สเตอร์เฟืองเด้อเดี๋ยวผมจะดูด้านล่างเด้อสเตอร์เฟืองครับเห็นมาน้อยเนาะเดี๋ยวก่อนเด้อครับมันอยู่ตรงนี้นะครับสังเกต เดี๋ยวเดี๋ยวผมขยายไฟมันก่อน นะครับผมเห็นเห็นว่าสเตอร์เฟืองครับสเตอร์เฟืองโอเค อ่าสเตอร์เฟืองครับตัวนี้เป็นโครงสร้าง body ห้าแปดศูนย์นะครับ มาดูซิว่ามันจะแรงแค่ไหนครับ ห้าแปดศูนย์ครับเป็น body นะ อ่ะลองมือครับ อ่าพ่อพ่อปรับจูนเครื่องสตาร์ทตัวนี้เสร็จแล้วผมจะอ่าลุยตัวนี้ต่อนะครับตัวนี้เป็นสเตอร์แหวนนะครับ มาเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยมา เดี๋ยวขยับก่อนจะหน่อยก่อนสูงเกินไปเนาะ เออเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าแฟบนี่มาครับ เอ่อปรับจูนเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมใช้ไอ้ไขควงปรับคาบูเบื้องต้นแล้วนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับว่ามันจะแรงแค่ไหนนะดึงโช้ค เปิดสวิตช์ขึ้นด้านบนครับมาลองดู เป็นหมื่นๆเลยเด้อพี่น้อง อ่าครับมาแล้วครับ อ่า <coughs> สไตล์การปรับจูนกระบวงผมเนี่ยผมจะชอบปรับเร่งๆหน่อยครับตัวนี้ครับ <laughs> ท่านผู้ได้มากปรับสิ่งนิ่มๆก็ให้หมุนตัวทีมาทางซ้ายครับเดี๋ยวเครื่องมันก็จะเบาลงนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวผมใส่กรองอากาศแล้วก็จะใส่ฝาครอบครับแล้วจะให้สตาร์ทให้ฟังเสียงรอบหนึ่งนะครับ อืม ไอ ไอตัวสีเขียวน่ะ TOMITSU ตัวสีเขียวผมรีวิวไปแล้วเด้อ เดี๋ยวรอหลังปีใหม่นะครับผมจะเอาไปตัดไม้นะครับเอาไปตัดไม้ลองดูผ่าไม้เนาะ อืม เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิรีวิวสองตัวเลยสองสองรุ่นครับ เดี๋ยวสักครู่ครับปิดกรองอากาศก่อน อ่าครับ <laughs> แห้งดีป่ะพี่น้องราคาบ่แพงครับ <laughs> ราคาสองพันนิดๆนะครับ ราคาถูกมากๆเลยครับสองพันนิดๆบ่ถึงสองพันห้าสุดละมั้งนี่ เดี๋ยวผมเช็คราคาอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ <laughs> โอเคครับเออโอเคเดี๋ยวเอาเอาฝาประคับบาวเดี๋ยวผมจะให้ดูใหม่ครับว่าเป็นสเตอร์เฟืองจริงๆครับตัวนี้สเตอร์เฟืองตัวนี้สามารถอัปเดตเป็นสเตอร์แหวนได้นะครับ นี่เห็นป่ะ ครับแนมแนมเป็นป่ะนี่นะครับ ครับเราสามารถอัปเดตเป็นสเตอร์แหวนได้นะครับไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนที่ชอบสเตอร์แหวนแล้วก็ ไปถอดเปลี่ยนตัวนี้ครับเนี่ยเปลี่ยนถ้วยคลัตช์ตัวนี้ แต่ว่าไอแผ่นคลัตช์ไม่ต้องเปลี่ยนครับใช้ตัวเดิมถอดเฉพาะถ้วยคลัตช์ตัวนี้แล้วก็เอาแหวนสเตอร์หนึ่งตัวครับก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วแต่ว่าบางคนก็มักสเตอร์เฟืองนะครับบางคนก็ชอบสเตอร์เฟือง มา มาฟังเสียงกันอีกรอบหนึ่งอ่าตามที่จริงนะครับถ้าไปใส่บาร์ถ้าไปใส่บาร์ผ่าผ่าไม้ตัดไม้ครับต้องปรับปรับถอยอีกครับเนาะอันนี้ผมปรับบีบเกินนะครับมา ลองฟังเสียง อ่าครับก็ถือว่าแห้งดีครับแรงดี อ่าเครื่องพวกนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ใส่น้ำมันสองทีเยอะๆหน่อยครับใส่ไปเลยครับประมาณสาม สามฝาหรือว่าสี่ฝาเนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งครับ ฝากระน้ำมันเครื่องประมาณนี้ครับฝาใหญ่ๆฝาน้ำมันเครื่องห้าลิตรเราเนี่ยครับ ใส่ไปเลยครับสามหรือสี่ฝาต่อน้ำมันไปที่หนึ่งลิตรนะครับ มันจะรักษาพวกระบบภายในครับมันจะรักษาพวกระบบชุดสูบและสูบได้ดีครับเครื่องจะไม่พังง่ายนะครับเนาะ โอเคมาโอ้ยก่อน ทูดกล้องสะเทือน <laughs> ต่อไปผมจะรีวิวตัวนั้นให้ดูครับเอาตัวนั้นมาลองเครื่องดูครับนะว่าตัวนั้นและตัวนี้ ตัวไหนจะแรงกว่ากันสนุกว่านะครับมา เดี๋ยวขยับตัวนี้ก่อนเนาะ ขยับตัวนี้ออกก่อนเราจะเล่นตัวนี้ต่อไปนะครับมา โอเคครับมาตัวต่อไปครับตัวต่อไปอ่าครับ อ่าผมตัดภาพไปนะครับเมื่อกี้ผมทำการปรับจูนอ่าคาบูเบื้องต้นไปนิดนึงครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะปรับจูนใหม่อีกรอบหนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวสีเบื้องภาพร่วมกันครับ อันนี้ผมถอดออกแล้วเด้อนี่พี่น้องผมถอดฝาบังคับบาร์ก่อนเพราะว่า ผมสตาร์ทเครื่องสตาร์ทกันสตาร์ทเครื่องผมนี่ผมจะถอดตัวนี้ก่อนครับตอนปรับจูน ให้ลูกค้านะครับที่ปรับที่ถอดออก ถอดออกเพราะอะไรเพราะว่าผมอยากจะรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันมันจะกระเด็นหลุดหายมันจะกระเด็นออกหรือเปล่า ถ้าถ้ากระเด็นออกแสดงว่าบ่ผ่านครับนี่นะต้องตรวจสอบจุดนี้นะก่อนส่งของลูกค้าครับ มีสร้างบางท่านเพิ่นบอกว่าตัวนี้อย่าเอาออกนะครับตอนตอนตอนลองเครื่องเครื่องเปล่า เดี๋ยวมันจะหลุดพนะว่าแสดงว่า ช่างคนนั้นไม่ผ่านครับ คือว่ามันจะต้องไม่หลุดนะครับมันต้องไม่หลุดนะโอเคมาบอกดูแล้วที่ดู <laughs> ไอ้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนหน้าตามันครับ ก็จะเป็นยี่ห้อนี้รุ่นนี้ TOMITSU รุ่นนี้ครับ ครับเป็นโครงสร้างไอ้ห้าแปดศูนย์ครับตัวนี้ก็ลูกสูบใหญ่เหมือนกันครับเอาได้เลยครับ กำลังแรงมากกำลังแรงม้าก็ไม่แพ้ตัวนู้นครับและก็ไม่แพ้ตัวสีเขียวนะครับไม่แพ้กันเลย หนีกันไม่ไกลครับทำไมถึงบอกว่าหนีกันไม่ไกลก็มันเป็นโครงสร้าง body เดียวกันไงครับมันเลยหนีกันไม่ไกลลูกสูบขนาดลูกสูบก็ใหญ่เหมือนกันเนี่ยผมที่เบิ้งครับนี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นโครงสร้างนะครับนะ ที เอ็ม เอส ห้าแปดศูนย์ครับลูกสูบใหญ่เหมือนกันนะ มาเดี๋ยวผมจะทำการปรับจูนครับตอนนี้มันเริ่มจะดึกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเขาจะรำคาญผมนะพี่น้องผมเริ่มที่เปิดไฟเฮ็ดคลิปครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะขยับกล้องมาด้านข้างก่อนด้วยครับ ชืบมาฝั่งนี้ครับ ผมจะทำการสตาร์ทดูเด้อผมลืมไปเดี๋ยวผมไปดูด้านในก่อนครับตัวนี้จะเป็นกรองอากาศแบบสี่เหลี่ยมนะครับ นะครับเป็นสี่เหลี่ยมเด้อนี่ครับนี่กรองอากาศจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับนะจะเป็นแบบนี้ อ่าครับอ่าใส่เข้าไป โอเค เอ๊ผมเคยรีวิวผมเคยรีวิวแล้วเนาะ อืมแม่นแม่นแม่นว่าดูอะไรเขาสิรำคาญเนาะผมเคยรีวิวไปรอบนึงแล้วนี่ว่า ให้เบิ่งกรองอากาศไปรอบนึงแล้วเนาะ อ่ะ ตัวนี้ตัวนี้เป็นสเตอร์แหวนเด้อครับ เป็นสเตอร์แหวนแต่ว่าแนมเห็นดอกมันมืดโอเคบ่ต้องเบิ่งมา เอาเลยครับเดี๋ยวผมจะปรับจูนอีกรอบหนึ่ง เปิดสวิตช์ครับสวิตช์เปิดปั๊บ ลุยกันเลยครับอุ้ย ผมว่าผมลืมอะไรไปอย่างหนึ่งเดี๋ยวก่อน กรองอากาศมันต้องมีแหวน มันต้องมีแหวนมีที่รองกรองอากาศด้วยนะผมลืมไปครับขออภัยครับขออภัยนี่ครับ ใส่แหวนนี่แปะเข้าไปนี่ครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ อืมผมปรับจูนนะผมก็ปิดฝาเลยครับผมลืมใส่ตัวนี้ครับตอนแรก <laughs> คือลืมใส่ครับลืมใส่ ต้องใส่ตัวนี้ด้วยครับ เอ่อใส่เพื่อให้มันบีบกรองอากาศให้มันแน่นครับเนาะ อืมมันจะช่วยในเรื่องไอ้การที่ฝุ่นเข้าคาบูได้ได้เอ่อได้ดีขึ้นนะครับเนาะ โอเคมา ผมสีฟ้ารีวิวครับเดี๋ยวมันจะอ่าเวลามันจะล่วงเลยดึกเกินไปนะครับ เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะรำคาญนะครับเนาะเพราะว่าเสียงเครื่อง อ่ามันจะดังมากๆนะครับ เอาละมา ลุยกันเลยครับสำหรับเจ้า TOMITSU ตัวนี้ครับมาฟังเสียงกันครับผมมา โอเคครับ เอาประมาณนี้นะพี่น้อง ผมไม่อยากสตาร์ทโดนครับ ผมอยากเขารำคาญครับ ตอนแรกว่าจะตีลังกา เร่งเครื่องเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบแบบเครื่องตัวนั้นนะว่าว่าจะทำเหมือนเครื่องตัวนั้นครับ คิดไปคิดมาผมมองดูโอ้โหมันมืดแล้วนะครับ เขาจะหนวกหูผมเนอะพี่น้องเด้ออ่ะเดี๋ยวผมสี ก็เหมือนที่แจ้งให้ทราบคลิปก่อนหน้าแล้วก็ ต้นคลิปคลิปนี้ครับ ก็คือ หลังปีใหม่นะผมจะทำการรีวิวเครื่องสามตัวของ TOMITSU นะครับ ตัวสีเขียวอีกตัวหนึ่งครับ ทั้งหมดสามตัวครับ เป็นโครงสร้าง body เดียวกันเลยคือโครงสร้าง body อ่าห้าแปดศูนย์นะครับ ลูกสูบจะใหญ่ครับ อ่ะกำลังได้มานี่กันบ่ไกลครับนะ ส่วนใครจะชอบตัวนี้ก็ ไปเลือกเบิ้งเอานะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ บางทีผมจะอาจจะมาขายนะครับเนาะ ให้ผมไปลองดูหน้างานก่อนว่ามันจะ ทนไม้ทนทนมือผมขนาดไหนนะครับเนาะก็ คืออย่างว่าฟังครับถ้าที่ซื้อรุ่นนี้เครื่องพวกนี้นะครับใส่สองที่หนักๆหน่อยครับเนาะมันจะใช้มันจะทนและจะอยู่กับเราได้ยาวนานมากๆโอเค นี่ครับ มันไม่ค่อยหนักนะครับ ประมาณสี่โลกว่ามั้งฮอดห้าโลบ่นี่เหรอ เดี๋ยวว่างๆผมเดี๋ยวลองไปชั่งน้ำหนักเบิ่ง มันเบาๆหนึ่งมันบ่หนักครับนะ เบาๆอืม โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไอ้ วันหลัง <laughs> เอาเป็นมือมือหนาดีกว่าครับผมรู้สึกว่าผมยังไม่ถึงใจครับเพราะว่าผมเกรงใจชาวบ้านเขามันมันตอนกลางคืนเนาะ ถ้าปรับจูนตอนกลางวันนะครับถ้าทำคลิปตอนกลางวันเนี่ยผมจะอัด อัดสุดกว่านี้อีกครับอันนี้อันนี้ยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับเนี่ยนะ ยังยังกักๆไว้หน่อยนะครับกักๆไว้หน่อยอยู่อ่าโอเคเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปดีกว่าครับคลิปอ่าถ่ายคลิปตอนกลางวันเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่า เอ่ออัดสุดๆแล้วมันจะประมาณไหนนะครับเนาะโอเคครับ